สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผม พามาดูพามาชมนะครับผมตลาดค้าแตงไทยสุก ที่ใหญ่ที่สุด เยอะที่สุด และวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทยครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้า แตงไทยสุกหอมตลบอบอวนครับผมนะครับ นี่ครับผมมาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ แตงไทยสวยๆนะครับ หอมตลบอบอวนครับผมนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปทำ YouTube นะครับผมนะครับผมนี่ครับผม ร้านเจ๊นันแตงไทยนะครับผมตลาดไทยครับผมจำหน่ายแตงไทยทุกสายพันธุ์เบอร์โทรตามนี้เลยครับผมนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับร้านเจ๊นันแตงไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ สวยสดงดงามลูกใหญ่ๆ ลูกโตๆหอมตลบอบอวนนี่ครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบรับประทานน้ำกะทิแตงไทยนะครับผมหรือว่าลอดช่องน้ำกะทิแตงไทย ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊นันแตงไทยตลาดไทยนะครับผมนะครับ จำหน่ายแตงไทยทุกสายพันธุ์ทั้งปลีกและส่ง เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผมแคปหน้าจอได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับและให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับ ร้านเจ๊นันแตงไทยไม่เคยหลับครับผมนะครับ สวยสดงดงามครับผมนะครับ สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
พี่สาวคนสวย วันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผมแตงไทยสุก
ก็ สูงสุด สูงสุดสิบหกบาท
สิบหกบาทนะครับโอ้โหเบอร์ใหญ่นี่ครับผมไซส์จัมโบ้เนี่ย
เบลอเบลอ เล็กก็มีห้าบาทก็มีอะไรเงี้ย
สิบหกบาท อ๋อห้าบาทก็มีอ่ะเบอร์นี้แหละครับ
ห้าบาทเจ็ดบาทแปดบาทสิบสี่บาท
สิบสี่บาทนะครับสิบหกบาทสิบสี่บาทแปดบาทห้าบาทโอ้โหเยอะแยะมากมายถูกมากครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการแตงไทยสุกนะครับผม จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊นันแตงไทยตลาดไทยนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับ และให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับผมนะครับร้านเจ๊นันแตงไทยไม่เคยหลับ ขอบคุณพี่สาวมากนะครับพี่สาวคนสวยขอให้ค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ
จ้า
นี่ครับผม
ค่ะ
ใจดีมากพี่สาวนี่ อันนี้โลละห้าบาทเอ่ออันนี้แปดบาทนะครับผมอ๋อเจ็ดบาทนะครับโอ้โหถูกหนักเข้าไปอีกนี่ครับผมนะครับ
เออห้าบาทห้าบาท เจ็ดบาท
นี่ก็พูดง่ายๆอร่อยเลย
อร่อยกว่า
หอมหอมมากนะฮะเดินมานี่หอมตลบอบอวนเลย แตงไทยสุกนี่หอมมาก
เจ็ดบาท
พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมต้องการแตงไทยสุกนะครับผม จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทาน ซื้อไปต่อยอดทำกำไร ก็ขอเชิญได้ที่ร้านเจ๊นันแตงไทยตลาดไทนะครับผมนะครับยินดีต้อนรับและให้บริการอย่างดีโดยพี่สาวคนสวยนี่ครับผมนะครับน่ารักมากครับแม่ค้าก็น่ารักนะครับทีมงานน้องๆร้านเจ๊นันแตงไทยนะครับผมแข็งแกร่งแข็งแรงน่ารักทุกคนนะครับผมนะครับ มีทั้งแบบคัดเกรดนะครับผมส่งนอกก็มีนะครับผมหรือว่าจะไปทำ เป็นขนมขายก็มีนะครับน้ำกะทิแตงไทยลอดช่องน้ำกะทิแตงไทย สวยสดงดงามครับผม ราคาก็มีที่เริ่มต้นที่ห้าบาทเจ็ดบาทแปดบาทนะครับผมสิบบาทสิบสี่บาทแล้วก็สิบหกบาท เยอะแยะมากมายนะครับผมนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นร้านขวัญเมืองนะครับผมจำหน่ายมะพร้าวแก่นี่ครับผมมะพร้าวทับสแก่มะพร้าวห้าวนะครับผมนะครับรวมถึงน้ำตาลมะพร้าวนะครับผมครับอยู่ด้วยกันเลยนะครับผมนะครับ ซื้อกะทิทางนี้ ซื้อแตงไทยทางนี้ก็ ซื้อกะทิทางนี้นะครับผมนะครับอยู่คู่กันเลยนะครับผมน้ำกะทิแตงไทย น้ำตาลมะพร้าวจาก ทับสแกนะครับร้านขวัญเมืองนะครับผมจำหน่ายมะพร้าวแก่เบอร์โทรตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะจ๊ะนะครับผมเนาะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นแตงไทยสุกนะครับหอมตลบอบอวน เบอร์ใหญ่นี่สิบหกบาทนะครับผมนะครับเบอร์นี้สิบสี่บาทครับผมนะครับนี่ครับผม สวยสดงดงามซื้อยศซื้อเยอะๆก็ลดได้อีกนะครับผมนะครับ นี่ครับผม ร้านเจ๊นันแตงไทยนะครับผมนะครับตลาดไทนะครับผม จำหน่ายแตงไทยทุกสายพันธุ์ครับผมทั้งปลีกและส่งครับผมนะครับ เบอร์โทรก็ตามนี้เลยแคปหน้าจอได้เลยนะครับเจ๊นันคนสวยนะครับผมนะครับ สายบุญนะครับผมนะครับเจ๊นันแตงไทยนี่สายบุญ พูดง่ายๆว่ามีงานบุญงานที่ไหน กฐินงานบุญงานบวชงานอันนี้ครับผมเจ๊นันแตงไทยนี่ครับผม เป็นผู้มีอุปการะคุณอย่างดีเลยครับผมนะครับของแท้นะครับผมนะครับสวยสดงดงาม ทางด้านหลังนี้ก็จะเป็นนี่ครับผม packing ส่งห้างนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลตัสแมคโครนะครับผมตามห้างต่างๆนี่ครับผมนะครับ สวยสดงดงามเยอะแยะมากมายครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผม ช่องประสงค์นนแก้วพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี พามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าแตงไทยที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไทย ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลก ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ต่อยอดเยอะเลยนะ